สรุปข่าวเด่นในห้วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้าพระกฐิน ให้นายสำเริง แสงผู้วง อธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตร นำมาถวายพระสงฆ์จำพรรษาถ้วนไตรมาส ณ วัดกลางพระอารามหลวง โดยมีนายชัยวัฒน์จุนธีรพงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัด buriram พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการในสังกัดกรมฝนหลวงและการบินเกษตร และประชาชนร่วมพิธี เพื่อเป็นการส่งเสริมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และบูรณะวัดกลางพระอารามหลวง วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน นายทัชกรหัตถาธยากูล ผู้ว่าราชการจังหวัด buriram เชิญเงินพระราชทานเงินส่วนพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มอบให้แก่สถานศึกษาในพื้นที่จังหวัด buriram ที่ได้ร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ในการปรับสถานศึกษาเป็นโรงพยาบาลสนาม สถานที่กักตัว และศูนย์พักคอย สำหรับผู้อยู่ในกลุ่มเสี่ยง ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยมีผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา buriram และสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา buriram เขต หนึ่งถึงสี่ เข้ารับมอบเงินพระราชทานต่อเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจำนวน หกสิบห้า โรงเรียนวันที่ สอง พฤศจิกายน นายทัชกรหัตถาธยากูล ผู้ว่าราชการจังหวัด buriram เป็นประธานในพิธีมอบโล่รางวัล และเกียรติบัตรให้แก่บุคคลชุมชนและองค์กร ที่ได้รับรางวัลจากการดำเนินการจัดทำโครงการของกระทรวงวัฒนธรรม และจังหวัด buriram ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกอบด้วย การมอบเกียรติบัตรและโล่รางวัล ให้กับอำเภอองค์กรคุณธรรม ที่ได้ดำเนินการขับเคลื่อนคุณธรรมตามแนวทางและหลักเกณฑ์ เก้า ขั้นตอนโดยองค์กรที่ได้รับยกย่องให้เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่น ได้แก่ สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัด buriram และองค์กรคุณธรรมต้นแบบอีก เจ็ด องค์กร อำเภอคุณธรรมต้นแบบ เก้า อำเภอ มอบกิตติบัตรให้กับโรงเรียนดนตรีไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ และกิตติบัตรการประกวดคัดลายมือระดับประถมศึกษาวันที่ สี่ พฤศจิกายน นายอังกูลศรีลาเทวากูล รองผู้ว่าราชการจังหวัด buriram เป็นประธานมอบรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้มีผลงานเด่น สร้างคุณประโยชน์ต่อการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจยกย่องเชิดชูเกียรติ ครูและบุคลากรทางการศึกษาผู้มีผลงานดีเด่น สร้างคุณประโยชน์ต่อการศึกษาประกอบด้วยรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีจังหวัด buriram ครูขวัญสิทธิ์จำนวน สี่ ราย มอบตราพระราชทานโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย จำนวน เก้า โรงเรียน รางวัลเข็มเชิดชูเกียรติจารึกพระนามาภิไธยย่อ สธ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และรางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติครุสดุดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน ยี่สิบสอง ราย รางวัลผลการคัดเลือกผลงานรูปแบบวิธีการที่เป็นเลิศ ด้านการพัฒนาเด็กปฐมวัยของจังหวัดในพื้นที่ระดับภาคจำนวน สิบ ราย รางวัลผู้ส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ผ่านการประเมินและได้รับตราพระราชทานประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อย ร้อยหกสิบสอง จำนวน สาม รางวัล และรางวัลผู้ส่งเสริมสนับสนุนงานยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาจังหวัด buriram จำนวน หนึ่ง รางวัลวันที่ เก้า พฤศจิกายน นายชัยวัฒน์ จุนธีรพงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัด buriram เป็นประธานประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่ หนึ่ง เพื่อช่วยเหลือนักเรียนครอบครัวยากจน ให้ได้ฝึกทักษะอาชีพ ให้เป็นแรงงานมีฝีมือ และสามารถทำงานมีรายได้รับผิดชอบตัวเองได้วันที่ สิบ พฤศจิกายน นายอังกูล ศรีลาเทวากูล รองผู้ว่าราชการจังหวัด buriram เป็นประธานเปิดการอบรมโครงการพัฒนาสมรรถนะเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ในการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญ และยุทธศาสตร์กรมการพัฒนาชุมชนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้ความสำคัญของบุคลากรกรมการพัฒนาชุมชน ทั้งในระดับจังหวัดและในระดับอำเภอ บุคลากรของกรมการพัฒนาชุมชน ซึ่งถือว่าเป็นบุคลากรที่ใกล้ชิดกับประชาชนในพื้นที่ และเป็นกลไกในการสร้างการเรียนรู้ให้กับประชาชนในการมีส่วนร่วมการทำงานด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยมีนายจิรศักดิ์ศรีหามาศผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชน นายสมคิดจันทมฤก อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนบรรยายพิเศษ และมอบแนวทางการดำเนินงานพัฒนาชุมชนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และหลักการสำคัญในการบริหารงาน งบระบบและคน รวมทั้งให้ความรู้เกี่ยวกับแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงระดับโลก สิบสาม หมุดหมายสู่เศรษฐกิจสร้างคุณค่าและการเดินหน้าสังคมยั่งยืนวันที่ สิบ พฤศจิกายน นายเขมพล อุ้ยตยกุล เลขานุการและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา ส่งมอบสิ่งก่อสร้างลู่วิ่งและลานกีฬา ผิวยางสังเคราะห์และยางธรรมชาติ ภายใต้โครงการส่งเสริมการใช้ยางพาราในหน่วยงานภาครัฐของกรมพละศึกษา กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา ให้กับนายนิวัฒน์ ลิ้มสุขนิรันดร์ อธิบดีกรมพละศึกษา นายกเทศมนตรีเมืองนางรอง และผู้อำนวยการโรงเรียนนางรองพิทยาคม โดยมีนายชัยวัฒน์ จุนธีรพงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัด buriram พร้อมด้วยรองอธิบดีกรมพละศึกษา ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด buriram นายอำเภอนางรอง และหัวหน้าส่วนราชการร่วมเป็นสักขีพยานวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน นายดำรงชัย นิมิตกพงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัด buriram เป็นประธานเชิญผ้าไตรพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประกอบพิธีทอดผ้าป่าสมทบทุน โครงการเล่าเรียนหลวง สำหรับพระสงฆ์ไทย ที่พระอุโบสถวัดกลางพระอารามหลวง เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต โดยมีพระเทพปริยัติยาจารย์ เจ้าคณะจังหวัด buriram เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ มีข้าราชการศาลทหารตำรวจ เหล่ากาชาดจังหวัด ภาคเอกชนและประชาชนในพื้นที่ร่วมพิธี ในวันเดียวกัน นายอีอุกฮอน เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเกาหลีประจำประเทศไทย พร้อมด้วยนายโจแจอิน ผู้อำนวยการศูนย์วัฒนธรรมเกาหลี ผู้บริหารจากมูลนิธิเกาหลีเพื่อการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างประเทศ และเจ้าหน้าที่จากบริษัท วาย จี Entertainment เปิดศูนย์วัฒนธรรมเกาหลีประจำประเทศไทยที่โรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคม อำเภอโนนสุวรรณจังหวัด buriram โดยมีนายอนุพงศ์สุขสมนิตรองผู้ว่าราชการจังหวัด buriram พร้อมด้วยส่วนราชการผู้บริหารสถานศึกษาและนักเรียนให้การต้อนรับทั้งนี้มูลนิธิเกาหลีเพื่อการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างประเทศร่วมกับค่ายเพลง วาย จี Entertainment ได้คัดเลือกโรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคมเป็นสถาบันสอนเต้นหนึ่งในสิบโรงเรียนในประเทศไทยโดยมีลิซ่าแบ็คพิงค์หรือลลิสามโนบาลชาวจังหวัด buriram มีส่วนร่วมก่อตั้งเพื่อสานฝันให้กับเด็กๆที่อยากเดินตามรอยลิซ่าโดยการสนับสนุนปรับปรุงห้องเรียนให้เป็นห้องสื่อนันทนาการเพื่อการแลกเปลี่ยนศิลปะและวัฒนธรรมและที่ศูนย์การค้าเดอะสตรีทรัชดา นายพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา พร้อมด้วยนายทัชกรหัตถาธยากูล ผู้ว่าราชการจังหวัด buriram นายเนวินชิดชอบ ประธานสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต ร่วมกันแถลงข่าวเตรียมจัดงาน buriram มาราธอน สองพันยี่สิบสอง มาราธอนมาตรฐานโลก สวรรค์ของนักวิ่งในรูปแบบ night run พร้อมต้อนรับการเปิดประเทศ รับนักวิ่งทั้งไทยเทศ บนมาตรการสาธารณสุข คาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานกว่าแสนคนโดยกำหนดจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต จังหวัด buriram วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน นายดำรงชัย เนรมิตกพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัด buriram พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอลำปลายมาศ รับมอบผ้าห่มกันหนาวจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน ผืน ในโครงการไทยเบฟ รวมใจต้านภัยหนาว ปีที่ ยี่สิบสอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายธนพัฒน์พิพิธปรีชา ผู้จัดการภาคการขาย สาม บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชนเป็นผู้ส่งมอบ และได้มอบผ้าห่มกันหนาวให้กับผู้สูงอายุและผู้ต้องการเครื่องกันหนาวสงเคราะห์ในพื้นที่อำเภอลำปลายมาศจำนวน แปดร้อย ผืน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากอากาศที่มีความหนาวเย็น และมอบอุปกรณ์กีฬาเครื่องคอมพิวเตอร์พกพาให้กับโรงเรียนบ้านสะคูนด้วยวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน จังหวัด buriram โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด buriram อำเภอประโคนชัย อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง องค์การบริหารส่วนตำบลจระเข้มาก และชุมชนในพื้นที่อำเภอประโคนชัย ร่วมกันจัดกิจกรรมปฏิบัติธรรม และบูชาปราสาทเมืองต่ำ ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ที่บริเวณด้านหน้าปราสาทเมืองต่ำ เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งทางใจ น้อมนำหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ตลอดจนส่งเสริมฟื้นฟูสืบสานอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของไทยโดยมีส่วนราชการภาคเอกชนตลอดทั้งพุทธศาสนิกชนร่วมปฏิบัติธรรมตามมาตรการสาธารณสุข วันที่ สิบหก พฤศจิกายน นางสาวปิยนาถกลางพนม ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด buriram เปิดการอบรมวิทยากร เพื่อเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจังหวัด buriram จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แห่ง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด เขตเลือกตั้ง ซึ่งกำหนดจัดการเลือกตั้งพร้อมกันทั่วประเทศ ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ซึ่งวิทยากรที่ผ่านการอบรมจะต้องนำความรู้และแนวทางปฏิบัตินำไปขยายผลในการถ่ายทอดความรู้ให้แก่เจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้งประจำหน่วยเลือกตั้งให้สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ถูกต้องตามกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องรวมทั้งมีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลเพื่อให้การเลือกตั้งที่จะมีขึ้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามกฎหมาย วันที่ สิบหก พฤศจิกายน นายดำรงชัย ในนิมิตกพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัด buriram พร้อมด้วยนายชระป้อมสุวรรณผู้ช่วยผู้จัดการออนเทรดจังหวัด buriram ส่วนราชการนายอำเภอบ้านด่านร่วมมอบผ้าห่มกันหนาวในโครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาวปีที่ ยี่สิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับผู้สูงอายุและผู้ต้องการเครื่องกันหนาวสงเคราะห์ในพื้นที่อำเภอบ้านด่านจำนวน สี่ร้อย ผืนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากอากาศที่มีความหนาวเย็นวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน นายทัชกร หัตถาธยากูล ผู้ว่าราชการจังหวัด buriram พร้อมด้วยนายเนวินชิดชอบ ประธานสโมสร buriram ยูไนเต็ด เป็นประธานการประชุมกูไกด์พาเที่ยว buriram สามร้อยหกสิบห้า วัน เตรียมความพร้อมการเปิดพื้นที่รับนักท่องเที่ยว โดยดึงศักยภาพชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถี หมู่บ้านท่องเที่ยว โฮมสเตย์ มาร่วมในการขับเคลื่อนกิจกรรม โดยภายหลังสมัครร่วมโครงการจะมีการจัดอบรมการบริการนำเที่ยวชุมชน การอบรมด้านการขนส่งโดยสารเพื่อการท่องเที่ยว การใช้เทคโนโลยี พร้อมการจัดโปรแกรมเส้นทางการท่องเที่ยว เพื่อเพิ่มศักยภาพการท่องเที่ยวในชุมชน นักท่องเที่ยวเกิดความประทับใจ ส่งเสริมให้เกิดรายได้และการพัฒนาจังหวัดด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวด้วยวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน นายทัชกร หัตถาธยากูล ผู้ว่าราชการจังหวัด buriram เปิดงานเทศกาลลอยกระทง บารายศรัทธาสมมาสายน้ำ ปราสาทเมืองต่ำน้อมนำบูชา ที่บริเวณปราสาทเมืองต่ำ เพื่อส่งเสริมฟื้นฟูสืบสานอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของไทย ผ่านพิธีกรรมความเชื่อและความศรัทธา โดยมีพิธีสมมาสายน้ำ สระน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ทิศรอบปราสาทเมืองต่ำ การแสดงแสงสีเสียงชุดบารายศรัทธาสมมาสายน้ำ ปราสาทเมืองต่ำน้อมนำบูชา เดินเที่ยวชมตลาดอารยธรรมของโบราณ สตรีทฟู้ดเมืองต่ำ กิจกรรมลอยกระทงหน้าบารายพันปี การแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน การแสดงร้องเพลงไทยลูกทุ่งวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการเตรียมความพร้อมการเปิดประเทศ และรองรับการระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ เพื่อให้ทุกภาคส่วนร่วมระดมความคิดเห็นข้อเสนอแนะและแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำไปพัฒนาแผนปฏิบัติการของแต่ละจังหวัดให้เหมาะสมกับสถานการณ์ในพื้นที่ ซึ่งรูปแบบการประชุมเป็นการบรรยายพิเศษ การอภิปรายในระดับนโยบายและประสบการณ์ของผู้ปฏิบัติงานระดับพื้นที่ และการประชุมกลุ่มระดมความคิดเห็นในรูปแบบออนไซต์จำนวน สองร้อย คน และออนไลน์จำนวน สี่ร้อย คน วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน นายแพทย์ไพศาลดั่นคุ้ม เลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา นำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่จังหวัด buriram เพื่อติดตามรับฟังความคิดเห็นด้านต่างๆ จากพื้นที่ เพื่อนำไปปรับปรุงระเบียบและขั้นตอนการขออนุญาตจดแจ้งผลิตภัณฑ์จากพืชกัญชากัญชง ให้เหมาะสมรวดเร็วยิ่งขึ้น พร้อมเยี่ยมชมการดำเนินงานของแหล่งผลิตผลิตภัณฑ์สุขภาพชุมชน เพื่อสร้างความมั่นใจให้ผู้บริโภคและนักท่องเที่ยวที่จะหลั่งไหลเข้าสู่จังหวัด ซึ่งจังหวัด buriram เป็นแหล่งปลูกพืชกัญชาและกัญชงที่สำคัญ และยังมีอาหารที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก คือลูกชิ้นยืนกิน ซึ่งมีผู้ผลิตและจำหน่ายหลายราย ได้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์เป็นสูตรกัญชาในลูกชิ้นและน้ำจิ้มด้วย และในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน นายสมบูรณ์ไตรศิลานันท์ นายพิรพัฒน์พัฒนาพรสิริเลิศกิจ คณะอนุกรรมการตัดสินการประกวดจังหวัดอำเภอและชมรม To be Number One ระดับประเทศ ลงพื้นที่จังหวัด buriram โดยมีนายทัชกรหัตถาธยากูล ผู้ว่าราชการจังหวัด buriram พร้อมด้วยนายอังกูลศิลาเทวากูล รองผู้ว่าราชการจังหวัด buriram นำหัวหน้าส่วนราชการ และสมาชิก To be Number One จังหวัด buriram ให้การต้อนรับ และนำเสนอผลการดำเนินงานต่อคณะอนุกรรมการตัดสินการประกวดจังหวัดอำเภอและชมรม To be Number One ระดับประเทศ จบการนำเสนอข่าวเด่นในห้วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะ